มาจ้ะ ใส่เครื่องลงไป อุเพียจ้ะมื้อนี้อุเพียน้ำเดือดๆใส่ข่าตะไคร้ ใส่เกลือนิดนึง ใส่เกลือนิดนึง ให้เดือดเดือด ทำเดือดเดือดแล้วใส่เนื้อลงไปจ้ะทุกคนใส่เนื้อลงไปเนาะ ใส่หลายๆเลย ใส่หลายๆเลย จ้ะ เดือดแล้วจ้าทุกคน เดือดแล้ว ใส่เลือด ใส่เลือดใส่เพียลงไปเนาะจ้ะนี่เลือดเพียผสมกันแล้ว ใส่ลงไปเลย โคเลโคเลให้น้ำข้นๆเน้นน้ำนะจ้าเน้นน้ำผู้เฒ่า เน้นสดน้ำ เดี๋ยวเครื่องปรุงจ้านี่ ปลาร้า น้ำปลา ผงปรุงรสผงนัวอยู่ในนี้หมดเลย โอเคใส่ลงไป พริกพาลงไปแล้วนะคะ พริกใส่ผ้าเอาค่ะ พริกเป็นลูกโดด โดดลูกโดด บ่เน้นเผ็ดจ้ะบ่เน้นเผ็ดปานใด ผู้เฒ่าเนาะผู้เฒ่าบ่เน้นเผ็ด เดี๋ยวจักหน่อยชิมเนาะจ้ะ มีฟองตักฟองออกก่อน เนาะ มีฟองตักฟองออกก่อน ใส่เลือดเลือดมันแช่เย็นเนาะจ้ะ เลือดเพียมันแช่เย็น มาใส่มันมีฟอง เลือดได้ที่แล้วเราก็มาใส่ผักกันจ้าทุกคน โหระพา กะเพรา ใบชะพูคือผักอีเลิศนะจ๊ะ ต้นหอมใส่ลงไป เน้นกะเพรา เน้นกะเพราเป็นยอดๆ ใส่ต้นหอม ใส่ใบมะกรูดลงไป ใบมะกรูด แห้งลงไป หอม หอมแล้วทุกคน หอมแล้วจ้ะ ผู้ขาดบ่ได้เด้อค่ะข้าวคั่วค่ะ ผู้เพีย ผู้เพียใส่ข้าวคั่วจักหน่อยเด้อทุกคนจะได้หอม ข้าวคั่วจ้าข้าวคั่ว น้อยหนึ่งผู้ใดมักก็ใส่ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ มันเป็นส่วน ของชอบส่วนบุคคลผู้ลางคนเพิ่นก็บ่ใส่ แต่แม่ใหญ่จูนใส่ ค่ะ ผู้เพีย ใส่ข้าวคั่วจักหน่อย โอเคนะคะ หอมหอมพี่น้องหอมบ่ หอมอุเพียน้ำยายบ่หม้อใหญ่ๆดิอุเพียอุเครื่องในอุม่าม อุเพียอุเพียหม้อใหญ่ๆจ้าทุกคนจ้า หอมหอม หอมอีหลี หอมชื่นใจแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณจ้า